เพราะสำนักเอิญมันเสริมด้วยตัวบุคคลถูกไหมแต่สำนักนี้สอนผิดๆอ่ะสอนในสิ่งที่ไม่ควร ไม่เอาของพระอานนท์แต่ไปเอาของพระอานนท์นะครับไม่เอาเขาแต่ตัวเองก็ไปเอาพระไตรปิฎกมา ถูกไหม เอาอะไรมาเอาข้าพเจ้าสดับมาอย่างนี้เขี่ยออกหมด เพราะคำพูดพระอานนท์ไม่เอาเอาอะไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้คำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายใครคนพูดก็พระอานนท์แล้วแหละเป็นผู้พูดดูดูแปลกประหลาดเราบอกท่านเสมอไม่มีใครหรอกที่จะฟังพระโอษฐ์จากพระเจ้าได้ถูกไหมอสิติสาวกห้าร้อยองค์ฟังจากพระเจ้าจากพระโอษฐ์ไหมพระอรหันต์ในพุทธกาลฟังจากพระเจ้าต่อหน้าไหม ต่อหน้าสิ ต่อหน้าแน่นอน แสดงว่ามีพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ถูกป่ะที่ทำสังฆนาฟังจากพระเจ้าต่อหน้ามาหมดนะ อันนั้นถือว่าฟังพุทธวะต่อหน้าหลังจากนี้มีใครฟังต่อหน้าอีกไหม ไม่มี ที่ฟังได้ก็มาจากอะไรเถรวาทห้าร้อยที่ทำสังฆนา ก็ยังมาใช้สื่อให้คนหลงประเด็นว่าธรรมะของเขาจากพระโอษฐ์ของพุทธเจ้าคนหลงประเด็นเยอะไหม หลงประเด็นเยอะ จะกล่าวตัวอริยะนี่หนักนะครับเรียกว่าอริโยปวาทะกล่าวว่าร้ายอันตริยสงสาวก ใครฟังใครเชื่อก็ติดตามกรรมของเขาไปด้วยนั่นเอง